จะไปแม่บะพ่อห้งัวให้งัวโอ้ใส่สุดที่ดึงเนาะเต็มสุดเลยเเป็นารเดียดน้าเออทหารเก่าวะนจะไหนเคยเป็นออกอำนาจเนยโอ้ตนตันนี้ห้งัวงัวกินสว่าานี่โอ้ดีด้วยสิดีว้าเออเชิญมาอ ก็ร huh ู right ้คือนมาแต่น oh, ้อมาอยู oui ่กันสอเนาอเหงื่อหลตัววาพอสามสี่ตัววาใช่อเจ็ดแปดสิบทอยุบบ้านนี่หนิจะมาเลี้ยงงัมาเลี้ยงยังเจ็ดตววใช่โอ้คนที่เหนือวรู้ว่ามันใทเนาะ เิ้งคนคือพพออยู่แถวหน่อเนาะคือแถวล้วงน้ำท่าเนาะแม่นบอกแทงเงจันบอก่อโอ้แทงใส่แทงนี่่ล้วรู้ละมันรู้ไงยางมาไดลแต่กองจีแต่เี่อานึอดนนอนยางมากยางมาโอ้แตข้าวผที่ปดปล่อยผงแต่ข้าวเจี๊ยบทากอรลยเจีส วกาสับอเดินเคยเคยต่อสู่สงขามแน่นอนโอ้ยเหตุเกิดเหตุงางบไม่ยาเนาะเหน็ดเน็น